อ้าวนี่ใหญ่สุดแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหสดๆครับคุณผู้ชมครับหอยนาครับคุณผู้ชมครับ มาชิมกันครับคุณผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ ผมอยู่ที่แยกโรงไอติมนะครับอยู่ถนนสายศรีสะเกษขุขันธ์นะครับคุณผู้ชมครับก็คือแยกโรงไอติมนะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอวังหินแล้วก็ไปยังอำเภอขุขันธ์ได้นะครับฝั่งทางด้านโน้นนะครับคือแยกโรงไอติมนะครับคุณผู้ชมครับฝั่งทางด้านนี้นะครับก็คือ ทางไปอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเรานะครับผมมาเจอนะครับคุณผู้ชมครับ หอยนึ่งน้ำจิ้มแซ่บนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินไปชมกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ เป็นหอยนานะครับคุณผู้ชมดูใกล้ๆนะครับ หอยนาน่ากินทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยว ผมจะพาไปคุยกับพี่ๆเจ้าของเขานะครับว่า ความเป็นมายังไงแล้วเขาไปหาหอยจากที่ไหนทำไมหอยลูกใหญ่นะครับแล้วเอามาทำการต้มทำการนึ่งนะครับคุณผู้ชมหอมกลิ่นทีเดียวนะครับหอมกลิ่นสมุนไพรนะครับเป็นพวกตะไคร้ใบมะกรูดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปคุยกับ พี่ๆเขาเลยนะครับเจ้าของร้านนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันครับคุณผู้ชมครับ โอ้พี่น้องครับเป็นตาแซ่บครับ หอยนี่เขาเอิ้นหอยหยังครับเนี่ย
หอยนาค่ะ
หอยโข่งหน้าป่ะครับเนี่ยโอ้
หอยนาบ้านเราเนี่ย
สุดยอดเลยไปได้ทั้งไหนครับมามันคือได้หลายแท้
ก็ เป็น ธรรมชาติด้วยแล้วก็ของฟาร์มด้วย
อ๋อของฟาร์มด้วยนะครับ
ประมาณนั้น
แล้วขายนานหรือยังครับเนี่ย
ขายมาประมาณเดือนกว่าเดือน
ขายได้เดือนกว่าเป็นยังไงครับผลตอบรับ
ผลตอบรับก็ลูกค้าโอเคค่ะคือนิยมมาก แล้วก็เขาบอกว่าหากินยาก
ใช่ครับนี่ ใช่ใช่โอ้โหนี่คุณผู้ชมนี่ตรงนี้สดๆข้างล่างนะครับตรงนี้สดๆข้างล่างแล้วอันนี้น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอครับ
ซีฟู้ดใช้แต่มะนาวค่ะ
ซีฟู้ดใช้แต่มะนาวล้วนๆเลยอันนี้คือสุกพร้อมทานเลย
อันนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะนิยมตัวนี้จะเป็นเลี้ยง
เอาไปเลี้ยง
อ๋อคืออันนี้ดิบๆอยู่ใช่ไหมครับหมายความว่าลูกค้าเอากลับบ้าน
เอากลับ
แล้วไปต้มไปลวกเอง
ไปปล่อย เอาไปปล่อยไปเลี้ยง
ค่ะเอาไปปล่อยก็ได้ค่ะ
อ๋อไป
ไปเลี้ยงได้
อันนี้ยังเป็นอยู่เหรอครับ
ค่ะเป็น
อ๋อหรือจะเอาไปทานก็ได้นะครับอันนี้น้ำจิ้มให้พร้อมเลย นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้
นั้นก็เป็นค่ะแล้วก็สด
โอ้อันนี้สดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นตัวแบบ
โอ้สุดยอดเลยลูกใหญ่มากอันนี้สมุนไพรใส่อะไรมั่งครับในน้ำเนี่ย
มีใบมะกรูดมีข่ามีตะไคร้ค่ะ
มีหน้ามันกลิ่นหอมนะครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ ดูครับลูกใหญ่ๆนะครับคุณผู้ชมครับให้ดูใกล้ๆเลยเดี๋ยว
สวย
ผมซูมให้ดูใกล้ๆสวยๆเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ โอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นเขาเรียกว่าต้มหอยนาใช่ไหมครับ
ค่ะนึ่งหอยนา
นึ่งนะครับคุณผู้ชมครับนึ่งหอยนานะครับ นี่นะครับสถานที่ขายนะครับคุณผู้ชมครับถนนเส้น ศรีสะเกษขุขันธ์นะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอวังหินนั่นเองนะครับให้ดูกันตรงนี้ ตรงโน้นเป็นแยกโรงไอติมนะครับ แยกโรงไอติมครับคุณผู้ชมครับ ทางนี้ก็จะไปอำเภอวังหินอำเภอขุขันธ์นะครับ แล้วน้องเขาพี่เขานะครับ ก็ขายอยู่ตรงนี้ครับ โทษนะครับ ขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้ตัว ร้อยสุกแล้วโลละ150ค่ะ
โลละ150นะครับ
ค่ะมันจะมีชุด70ชุดละ100
ครับครับ
เล็ก ด้วย
มีชุดเล็กนะครับ ชุดละ100นะครับ คุณผู้ชมน่าทานทีเดียวครับคุณผู้ชม
สดเลย
ผมก็คงจะไม่ไหวแล้วล่ะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ คุณผู้ชมครับ เอาละครับ คุณผู้ชมครับ บ่ไหวแล้วครับ คุณผู้ชมนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดมาแล้วต้องมาลองเลยครับ มาหอดแรงแล้วต้องลองเลยครับ คุณผู้ชมครับ โอ้มีอยู่แล้วอ่ะ โอ้ยคุณผู้ชมครับ น้ำจิ้มนี้ เป็นรสชาติของซีฟู้ดเหมือนเรากินซีฟู้ดเลย
จิ้มอีกก็ได้
ทั้งที่เป็นหอยนานะครับคุณผู้ชม มา นี่ครับใกล้ๆเลยครับ จิ้มออกมานะครับ โอ้โหสดๆครับคุณผู้ชมครับ น้ำลายไหลคุณผู้ชมอย่าเดี๋ยวผมขอตัวใหญ่ๆนะครับ
ค่ะเลยค่ะชิมเลยค่ะ
อ้าวนี่ใหญ่สุดแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเดี๋ยว มาดูกันตัวใหญ่ๆมันจะเป็นยังไงนะครับ รสชาติโอ้โหคุณผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวต้องลากออกมาให้หมด อันนี้ ไข่ใช่ไหมครับนี่กินได้หมดเลยไหม
ค่ะ ได้หมดค่ะ
กินได้หมดเลยนะ
ได้หมดค่ะ
อ้าวแม่ค้าบอกว่ากินได้หมดเลยครับคุณผู้ชมครับมา
ตรงนี้กำลังไข่เลยค่ะกำลังไข่
โอ้โหตัวนี้กำลังไข่เลยครับคุณผู้ชมครับ นึ่งหอยนาครับคุณผู้ชมครับ มาชิมกันครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับรสชาติเยี่ยมเลยครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดเลยแนะนำเลยครับ แยกโรงไอติมครับ มุ่งหน้าอำเภอวังหินนะครับ อยู่ซ้ายมือ ก่อนถึงปั๊มปตทนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาชิม หอยนานึ่งนะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับเชิญครับ